HondaCivic 2018 แจ้งซ่อมอาการแอร์ไม่เย็น ในรถมีกลิ่น รถใช้งานไปแล้ว 25563 25,563 กิโลเมตร คันนี้เปลี่ยนตู้แอร์ เจ้าของเลือกใช้ของ Honda โดยตรง ใช้ของแท้เบิกศูนย์ ทางร้านจัดอะไหล่มาตรฐานให้ มีชุดตู้แอร์ มี expansion valve มีไส้กรองน้ำยาแอร์ มีกรองฝุ่นตู้แอร์ มี O-ring ในจุดข้อต่อที่ถอดซ่อม อะไหล่แอร์เริ่มเสื่อมสภาพ ชุดนี้เป็นของ Subaru XV ตู้แอร์รั่ว แผงแอร์เริ่มหมดสภาพนะครับ จัดการเปลี่ยนก็เสร็จภายในวันเดียวกัน เพราะว่าที่ร้านมีอะไหล่พร้อมบริการ ควรตรวจเช็คระบบแอร์กันแต่เนิ่นๆนะครับ ถ้าหน้าร้อนเข้ามาก็อาจจะให้บริการไม่ทันใจ และอะไหล่ก็จะขาดด้วย เพราะว่าช่วงนี้กำลังการผลิตของหลายบริษัทยังไม่เต็มร้อยนะฮะ อะไหล่ขาดบางทีเป็นเดือนเป็น2 เดือนก็มีนะฮะ แอร์เริ่มมีอาการไม่เย็น เติมน้ำยาแอร์แล้วอยู่ได้ไม่นาน อย่าชะล่าใจครับ อย่าไปแย่งกันซ่อมตอนเมษาพฤษภานะครับ ช่วงนั้นร้อนจัดๆและงานช่างแอร์เยอะนะฮะ ตอนนี้แค่เดือนกุมภานะครับ ก็งานมาจอดรอทุกวันครับ แอร์ตัดนะครับ คอมทำงาน แอร์ตัด กรณีตู้แอร์รั่วนะครับ น้ำยาแอร์เป็นแก๊สรั่วออกไป น้ำมันคอมก็รั่วด้วย ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆนะฮะ คอมจะเริ่มมีเสียงดัง คันนี้คอมเริ่มมีเสียงดังหน่อยๆแล้วนะฮะ ฉะนั้นเวลาแอร์รั่ว อย่าเติมน้ำยาใช้กันอย่างเดียว ควรให้ช่างเติมน้ำมันคอมด้วยนะฮะ มีเสียงคอมดังขณะทำงานนะฮะ รุ่นนี้ใช้สายพานเส้นเดียวนะครับ คุมทั้งระบบ พัดลมไฟฟ้าตัวเดียวด้วย ต้องหมั่นสังเกตนะครับ รุ่นนี้ไม่ได้มีพัดลมไฟฟ้า2ตัวเหมือน Civic รุ่นก่อนๆ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้ครบทั้ง2ฝานะครับ ฉีดล้างทำความสะอาด ฝุ่นที่แผงแอร์ด้านหน้าให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ ภายนอกมีเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์นะครับ พัดลมทำงานปกติ แอร์ตัดครับ พร้อมทำงาน 7:47 นาทีนะครับ เมื่อกี้เราเริ่มต้นกันตอน 7:37 คันนี้นี่ถอดหน้าปัดนะฮะ รุ่นนี้นี่ ยกคอนโซลยกหน้าปัดลง งานถอดประกอบก็ทำได้เรียบร้อยนะครับ ตู้แอร์ ใช้มาตรฐานของศูนย์ Honda นะครับ งานต่างๆถอดประกอบเรียบร้อย พยายามตรวจเช็คแอร์กันแต่เนิ่นๆนะครับ ตอนนี้ในรถเย็นได้อยู่ 4.5 นะครับ แอร์ตัดต่อปกติ ลงมา 3.8 เซ็นเซอร์ตู้แอร์ตัดต่อปกติทุกอย่าง
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร มั่นใจว่าปีนี้ ท่วงทีและสามารถเติมน้ำในเขื่อนได้มากที่สุด
ระบบ
เพื่อยับยั้งปัญหาภัยแล้ง
ปกติทุกอย่าง
ให้พี่น้องประชาชนและภาคการเกษตรได้ลดผลกระทบน้อยที่สุด
กล้องหน้ารถทำงานปกตินะครับ กล้องถอยหลังก็ทำงานปกติครับ แนะนำนะครับคันนี้หลังเลิกใช้แอร์ นะครับแต่ละวัน เพื่อเป็นการยืดอายุตู้แอร์ ให้ปิด AC นะครับ ปิด AC ถ้าเป็น AC off คอมจะหยุดทำงาน แล้วก็เปิดพัดลม ขับรถต่อ นะครับก็คือก่อนถึงบ้าน นะก่อนถึงบ้านสัก3 นาที 5 นาที ดูระยะทางของบ้านเราก็แล้วกันนะว่า ก่อนถึงบ้าน เราก็กดปิดนะปิด AC นะปิด AC เป็น off นะฮะตัวนี้เป็น off แล้วก็ความเย็นมันก็จะค่อยๆจากเย็นก็จะเป็นอุ่นอุ่นอุ่นขึ้นจนไม่มีความเย็น ถ้าถึงบ้านเราก็ดับเครื่องนะครับดับเครื่อง แล้วก็ จะทำให้ไม่มีกลิ่น อับนะฮะ เวลาเปิดใช้งานตอนเช้านะครับแล้วก็ช่วยยืดอายุตู้แอร์ไม่ให้น้ำขังอยู่ในตู้แอร์ทั้งคืน นะครับ โอเคนะครับก็ถึงบ้านเราก็ดับเครื่อง นะครับ เรียบร้อยนะครับ ยืดอายุตู้แอร์น้ำไม่ขังบางครั้ง วันศุกร์วันเสาร์เราไม่ใช้รถละ รถจอดวันอาทิตย์ก็ไม่ได้ออกบ้าน ถ้าเกิดว่า เราไม่ไล่ความเย็นไล่ความชื้นที่อยู่ในตู้แอร์ออกนะครับ น้ำก็จะขังอยู่ที่ตู้แอร์ทั้งคืนนะทั้งคืน เวลาเปิดใช้งานวันจันทร์หรือตอนเช้าวันจันทร์อย่างเงี้ย มันก็จะมีกลิ่น เหม็นๆอับๆออกมานะครับถ้าปิด AC ก่อนถึงบ้านก็จะช่วย ลดกลิ่นอับตอนเช้า ครับแนะนำครับ รถเสร็จเรียบร้อยครับขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ พร้อมส่งงานครับขอบคุณครับ